อยากเรียนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาษาไทย by ครูเต๋าไหน at Cafe นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ภาษาไทยที่จะนำมานำเสนอพวกเรานะครับก็คือ การเขียนเรียงความนะครับ การเขียนเรียงความนะ ซึ่งนะครับ ซึ่งคาเฟ่ที่เราจะพาไปเขียนเรียงความนะครับ นั่นก็คือบุญโฮมนะครับ อ่ามีใครรู้จักบุญโฮมไหมบุญโฮมก็เป็นคาเฟ่หนึ่งในนครพนมนะครับ ที่มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปนะครับ มีเครื่องดื่มมีขนมนะครับ ต่างๆให้เราได้หยิบจับรับประทานระหว่างที่เรามา เรียน ระหว่างที่เรามาศึกษาเรื่องของการเขียนเรียงความกันนะครับ อ่าตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เป็นรถสีเขียวๆนะครับ ซึ่งเป็นรถของคู่มนคนสวนเองนะครับโอ้มีกิฟติดหัวด้วยนะ <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ ไปที่บุญโฮมนะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่แห่งหนึ่งของนครพนมนะครับ จะมีความสวยความงามเท่าไหร่นะครับ ต้องรอติดตามในคลิปนะครับ และในวันนี้นะครับ เนื้อหาที่ที่จะนำมาพูดถึงนะครับ ก็คือการเขียนเรียงความใช่ไหมอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ ซึ่งการเขียนเรียงความก็ประกอบไปด้วยส่วนสามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คืออะไรครับ
คำนำ
ส่วนที่สองแล้วครับ
เนื้อเรื่อง
และส่วนที่สามก็คือ
สรุปค่ะ
อ่านะครับ ประกอบไปด้วยสามส่วนนี้นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับ และในส่วนคำนำนั้นมีความหมายว่าอย่างไรเราไปติดตามกันที่บุญโฮมเลยนะครับ อ่าคำนำนะครับคำนำก็จะถือว่าเป็นส่วนแรกนะครับของเรียงความนะครับ เป็นส่วนที่จะต้องใช้ในการกล่าวเปิดเรื่องนะครับ เป็นการเกริ่นเรื่องนะครับว่าเรื่องที่เราเขียนเราจะเขียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ มีขอบข่ายขอบเขตยังไงนะครับ ฉะนั้นนะครับคำนำก็เลยต้องมีความน่าสนใจนะครับ ตอนนี้ต้องหลีตามากเพราะว่าแสบตาแสงเข้าตานะครับ อ่ะ ความน่าสนใจที่จะพาไปเจอต่อไปนี้ก็คือ นี่เลยบุญโฮมนะครับ และเราก็มาถึงบุญโฮมกันแล้วนะครับ บุญโฮมก็จะมีความ เป็นอาคาร ไม้ไหมไม้ติดกระจกแล้วก็มีต้นไม้เขียวชอุ่ม น่าเข้าไปมากเลยเห็นไหมบุญโฮมนะครับ ในส่วนนี้นะครับที่เรามองเห็นเป็นส่วนแรกนะครับก็จะเปรียบเสมือนกับคำนำเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ดึงความสนใจนะครับให้เราอยากเข้าไปอยากเข้าไปไหมครับถ้าเกิดเรามีความอยากเข้าไปเราก็จะ ประสบความสำเร็จในการเขียนคำนำนะครับฉะนั้นนะครับคำนำของเรานะครับถ้าเราเขียนคำนำให้ดีเราต้องเขียนคำนำให้มีความน่าสนใจอยากให้ผู้อ่านอยากติดตามอ่านของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับบุญโฮมนี่ไงนะครับพอเราเห็นว่ามันดูสวยงามใช่ไหมเราก็อยากจะเข้าไปอยากจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ หาทีนี้นะครับในส่วนข้างในของบุญโฮมก็คงจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะครับทีนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องไปติดตามภายในนะครับไป อ่าและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในบุญโฮมนะครับในบุญโฮมก็จะมีความแบบมีต้นมงต้นไม้นะครับต่างๆนะครับ อ่ามีบรรยากาศที่ ที่ยังไงอะ <laughs> ก็บรรยากาศก็ดีนะครับก็เป็น อะไรที่แบบมานั่งพักผ่อนชิลๆมานั่งอ่านหนังสือมานั่งทานอาหารนะว่าที่นี่มีอาหารนะครับมีอาหารให้ทานแล้วก็มีเครื่องดื่มนะครับ ตอนนี้สั่งเป็น น้ำผึ้งมะนาว <laughs> นะครับมีเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมด้วยนะครับใครที่ชอบทานขนมก็ลองมาหาขนมทานที่นี่ได้นะครับ ซึ่งนะครับภายในและรายละเอียดต่างๆที่พูดไปนี้ก็เปรียบเสมือนกับอะไรจำได้ไหมเปรียบเสมือนกับเนื้อเรื่องนะครับซึ่งเนื้อเรื่องนะครับก็เป็นส่วนที่สองของเรียงความใช่ไหมจากเมื่อกี้ที่เราอ่า ไปขับจากมาจากคำนำใช่ไหมเนื้อเรื่องก็จะเป็นส่วนที่สองของเรียงความนะครับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเรียงความนะครับจำไว้ให้ดีนะและนะครับเนื้อเรื่องก็จะมีความยาวที่สุดด้วยนะครับมีมีความยาวที่สุดในเรียงความด้วยซึ่งความยาวของเนื้อเรื่องก็อาจจะแบ่งเป็นหลายย่อหน้านะครับแล้วแต่ว่าเนื้อหาที่เรานำมาเขียนนั้น เป็นเนื้อหาที่ เยอะไหมนะครับถ้ามันเยอะเราก็อาจจะแบ่งย่อหน้าหลายย่อหน้านะครับถ้าเกิดไม่ได้เยอะเราก็อาจจะไม่ได้เขียนหลายย่อหน้านะครับ เห็นว่าตอนนี้เขากำลังเคลื่อนย้ายต้นไม้กัน <laughs> ไม่รู้เขาเคลื่อนย้ายทำไมนะ ปรับ ปรับปรุงภูมิทัศน์หรือเปล่านะครับอ่านะครับก็ใครที่นะครับ ชอบสไตล์นี้ก็ก็แวะมาได้นะครับที่บุณโฮมนะครับ อ่าแล้วนี้นะครับก็จะเป็น บรรยากาศภายในของบุณโฮมนะครับ ที่ไม่ใช่ห้องกาแฟนะจะเป็นภายใน ที่เขาจัดตกแต่งด้วยต้นไม้เขียวๆสวยงามมากเลยนะครับ ก็จะมีชิงช้า นะครับ นี่ ก็จะมีห้องนึงน่าจะเป็นห้องประชุมนะครับ มีความเขียวชอุ่มนะครับมีน้องแมวด้วย มีน้องแมวด้วยเมียว เมียว ขอมือหน่อย <laughs> เห็นไหม อ่าแล้วก็จะมีอีก โซนโอ้ โหไป ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะมีความ ความอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกนะครับ อ่านะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็แวะมาได้เลยนะครับ ครับในการเขียนเนื้อเรื่องของเรียงความนะครับ ซึ่งจะต้องยึดหลักการเขียนที่จะต้องมีความแจ่มแจ้งสมบูรณ์นะครับ ต้องแสดงถึงเจตนารมณ์ของผู้เขียนนะครับว่าต้องการที่จะสื่ออะไรนะครับซึ่งนะครับจะเรียกว่าเป็นสารัตภาพนะครับสารัตภาพของการเขียนเรียงความนะครับ ทีนี้นะครับ การเขียนเรียงความในแต่ละย่อหน้านะครับ ก็จะต้องมีความเป็นเอกภาพนะครับ ก็คือ อ่า ในแต่ละย่อหน้าที่เราเขียนใช่ไหม ก็ต้องมีเนื้อความนะครับ เนื้อหาเนื้อความใจความสำคัญ อ่า ใจความสำคัญนะครับ ของเรื่องนะครับที่เราเขียนเพียงใจความสำคัญเดียวในแต่ละย่อหน้านะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นความมีเอกภาพนะครับ อ่า และทีนี้ในหลายๆย่อหน้าใช่ไหม เราในการเขียนเรียงความเราก็จะมีการเขียนหลายย่อหน้านะครับ ซึ่งในแต่ละย่อหน้าต่อไปที่เราเริ่มเขียนนะครับ ในเขียนในการเขียนย่อหน้าต่อไปเราก็ต้องเขียนให้มันสัมพันธ์นะครับ สัมพันธ์กับย่อหน้าที่ผ่านมานะครับ เขาเรียกว่าสัมพันธภาพนะครับ อ่า นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในของบุณโฮมนะครับ มีน้องแมวอีกแล้ว มันน่าจะมองไม่เห็น เอ้า เห็นอยู่ นี่ไงครับ เมียว ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ที่จะพาเราไปยังห้องน้ำของบุณโฮมนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ ก็มีความแบบเดินตามป่าตามตามดงไปเรื่อยนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำเห็นไหมมีความมุมแบบนี้นี่ห้องน้ำก็จะเป็นสีนี้นะครับ คงคงคอนเซ็ปต์ของยังคงคอนเซ็ปต์ของความเป็นวินเทจวินเทจเป็นเป็นไม้ไม้สังกะสีสังกะสีแบบนี้อยู่นะครับ
มีต้นเสน่ห์จันแดง สวยมาก บ้านเราก็มีแหละ
แล้วไงครับ
ก็มันดูดีไง สวยไหม
นึกว่าจะให้ไปดูอยู่บ้าน
เอ้ย ไปดูเสน่ห์จันแดงที่บ้านเราไหม
อ่า และนะครับ ส่วนที่สามของเรียงความนะครับ ก็คืออะไรครับ
ส่วนสรุปค่ะ
สรุปเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าส่วนสรุปนะคะก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เรารู้สึกประทับใจนั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่เราแบบจะจากกันไปแล้ว เราก็จะฝากความประทับใจเอาไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ นะครับ ก็ส่วนสรุปก็จะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับของเรียงความนะครับ ซึ่งนะครับการจะเขียนสรุปครับก็เหมือนกับที่ครูเลบอกนะครับว่าต้องสร้างความประทับใจให้กับ เรียงความของเรานะครับ ฉะนั้นการเขียนสรุปก็จะต้อง มีการเขียนที่ใช้ภาษาที่สร้างความประทับใจ และทำให้ผู้อ่านรู้สึกประทับใจที่ได้อ่านเรียงความของเรานะครับ และในวันนี้นะครับบุณโฮมนะครับที่เราพามาวันนี้นะครับกับรถเขียวคูมนนะครับ <laughs> ก็นะครับ หวังว่านักเรียนนะครับจะได้รับ ความรู้ไม่มากก็น้อย และก็ความเพลิดเพลินในการอ่านไม่มากก็น้อยเช่นกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนและในเนื้อหาเรื่องอะไร ไว้เจอกันใหม่นะครับรอติดตามด้วยบ๊ายบาย แล้ว